ฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวัน สวัสดีค่ะทุกคน แต่งตัวเรียบร้อยกัน อ่า เมื่อนี้สิมาตัดขาเห็ดถั่วนะคะ ได้เยอะมากดูนะคะ จะเทเลยไหม เดี๋ยวจะเทใส่ถาดนะคะ อันนี้คือถาดเลยทุกคนเอ้ย นี่คือถาดนะคะ Daddy
What?
Never mind. Coffee อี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  อี
You got a little bit, right?
นี่ อย่างนี้ดีกว่า เรื่องมากเรื่องมาก เอีย โอเค better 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 เอา เอาเห็ดมาให้ดูนะคะทุกคนว่าคนได้เห็ดถั่วฝรั่งเนี่ยผมจะเทใส่ใส่ถาดนะคะ กระด้งเนาะกระด้งกระด้ง กระด้งเรา เอามาตากแต่เห็ดจน สกปรกมาแล้ว เทเลยครับผม ก็ต้องมาเลือกอีกทีนะเพราะว่าไม่ได้ทำเมื่อคืน อย่างที่บอกค่ะ คือถ้าเมื่อยก็คือแบบนอนเลยค่ะ ไม่ฝืนตัวเองเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ การนอนนี่คือแบบ ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับคน เรื่องนอนเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเต็มถาดครับผม อันนี้คือเห็ดถั่วฝรั่งนะคะ ยังมีอีกนะ โอ้โหดูเห็ดอันนี้ อันนี้นั่งกับง่ามค่ะ โอ้เห็ดถั่วอยู่ในถุงนี้อีกค่ะทุกคนทำไงเนี่ย มันต้องเลือกออกนะเนี่ย อีกถุงหนึ่งทุกคนอยู่นี่ เห็นไหมอ่ะ เออ เอาไว้ในถุงก่อนแล้วกัน โอ้โห เห็ดถั่วฝรั่งของเรา น้องใหญ่มากทุกคนเสียดายไม่ได้ทำเมื่อคืน เริ่มแบบ เริ่มเป็นมึกกันนะ แต่ก็ บอบอเป็นยังดอก มันเหนื่อยเนาะ เหนื่อยก็ไม่ทำสิ เหนื่อยก็ไม่ทำดูสิเนี่ยมาจะมาตัดเอเห็ดขาเห็ดถั่วสู้เบิ้งค่ะ ตัดแบบนี้แหละโอ้ยเสียดายไหมหนู หมึกอ้า อ้าเสียดาย นี่ค่ะ ได้ไปแล้วหนึ่งดอกจุ๋ย จุ๋ยๆสวยๆเห็ดถั่ว เห็ดมันนี่เด้อ อื้อหืออื้อหือ ตัดอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเสียดายนะคะ ก็ตัดแบบนี้รอบๆเอา ถ้าเราเสียดายนะคะ แน่นอนค่ะ มันก็เสียดาย ถ้าเห็ดมึกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ท่าน แต่ว่าเราเหนื่อยอ่ะ เนี่ยค่ะ ถั่วฝรั่งของเรา ที่ใส่เศษขยะอยู่ไหน อันนี้ได้ไหม ส่อง <laughs> สายตายาวทุกคน สวยๆ ดีใจได้เยอะอยู่ค่ะ ถือว่ามานเด้อปีนี้ พอแล้วเนาะ ไม่เก็บแล้วเนาะ สิ้นสุดไหม สิ้นสุดฤดูการเห็ดไหม แต่เห็ดอันนี้เพื่อนเจ็ดไม่กินนะคะ เพราะว่าเขากลัว เขาเขาชอบดื่มนะ เนี่ยทุกคน ตัดทิ้งว้ายตัดทิ้งเยอะเลยเหรอ ว้ายเสียดายจัง ว้ายเสียดายจัง อันนี้ล่ะ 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 อันนี้เหมือนจะได้อยู่นะ โอ้ อันนี้โอเคอยู่ ไม่แย่ค่ะ ไม่แย่ ดีใจ ดีใจ <laughs> ได้เฮ็ดลาย ดีใจ นี่ น่ารัก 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 เห็นเนาะ ตัดขาเห็ดแบบนี้เลยนะคะทุกคน นอนดึกที่เมื่อคืนเนี่ย ครั้งแรก นอนตั้งสี่ทุ่มนะทุกคนแล้วคนตื่นตีสี่ กี่นาทีไม่รู้ ประมาณตีสี่นี่แหละ แต่ลุกขึ้นมาตัดต่อคลิป ขูดเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้ฝนกินเอง นี่เห็ดฝนเองนะคะ อันนี้ไม่แบ่งค่ะ เพราะว่าเห็ดไอ เห็ดอันเนี้ย เขาเขาจะไม่แนะนำให้กินดื่มกับแอลกอฮอล์นะทุกคนผมก็เลยว่าเออ ก็จะไม่ให้เพื่อนกินนะคะ นี่ค่ะ หลายเนาะนี่ เฮ็ดได้สิเฮ็ดแล้วค่ะทุกคน ย้ำได้สิแล้วค่ะ ดีใจ ต้องคอยส่องดูนะคะมันเริ่มจะเป็นหมึกนะ โอ้ยบ่แม่นนั่น เริ่มแก่แล้วค่ะ สายตายาว ต้องดูดีๆส่องดีๆ โอเคได้อยู่ อันนี้บ่ให้หมูกินดอกห้าห้าบ่รู้เขาดื่ม แอลกอฮอล์เนาะ กันไว้ก่อนบางคนกินกับบ่มีปัญหาเนี่ย แต่เราก็เนาะ มันไม่ใช่ร่างกายเรานะเราก็บ่เอาไปเสี่ยงกับหมู่เนาะ มันจะเอาเห็ดที่แบบแน่ใจแบบไม่ต้อง มานั่งถามว่าเอ้ย คุณดื่มหรือเปล่าเงี้ย แซ่บอันนี้ก็เห็ดแซ่บก็เห็ดฟางค่ะเห็ดเฟือง ภาษาอีสานเห็ดเฟือง ภาษาไทยเห็ดฟาง โอ้ยเมื่อย นั่งชันเข่าได้ไหมคะ Be careful baby be careful
Okay.
be careful. ตอนนี้ให้พี่ไม้วันหยุดนะคะวันวันแรงงานค่ะ โอ้เห็นพี่ไม้ไหมนะ โอ้ thank you my darling.
Okay.
Oh no whipped cream.
No, I'm sorry. I I didn't think you were gonna want any more, and there was only a little left, so I
You drink them all? Oh my goodness.
I sucked I sucked it out.
You're so rude.
I'm sorry.
Two bottle all gone.
All gone.
Oh my gosh.
It's been three days. Two bottles in three days ain't bad.
ดื่มกาแฟ
We have like four or five cups of coffee a day.
You or I? You or me?
Well, that's your third cup.
อือหือ ชอบดื่มกาแฟนะคะทุกคน ขาดเธอมันขาดใจนะกาแฟเนี่ย จะดื่มกาแฟดำนะคะ อ่า กาแฟดำ ดื่มเวลาไปทำงานค่ะ แต่เวลาที่อยู่บ้านเราก็จะดื่มกาแฟใส่ creamer ใส่วิปปิ้งครีมนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็กาแฟดำ วันหนึ่งดื่ม ไม่รู้กี่แก้ว ประมาณสองแก้วนะคะ สองถึงสามแก้วค่ะ กาแฟดำก็ประมาณสองแก้ว กาแฟแบบใส่วิปครีม ดื่มเฉพาะวันหยุดก็จะประมาณสาม เหมือน เหมือนแบบเราไม่ได้กินขนมหวานนะ เอากาแฟเป็นขนมหวาน ในวันหยุด อืม อืม สวยค่ะ ตะเลิน มีดมันตะเลิน โอ้โหเนาะทุกคนเสียดายมาเขาบาน นี่ก็ถือว่าได้เนาะ เออ ยังที่ว่านะเฮ็ดเขา เกิดเร็วค่ะเฮ็ดนะ ไปทันกับทัน แต่ว่าปีนี้โดยรวมแล้วฝนถือว่าฝนโชคดีมากเลยนะฝนได้เห็ด เยอะทุกชนิดน่ะ หลายจนไม่อยากไปเก็บแล้ว บ่แม่นอย่างเด้ มันเมื่อยมานั่งเฮ็ดนี่แหละทุกคนอยากเก็บอยู่ แต่มันเมื่อยมานั่งเฮ็ดนี่แหละ นี่ค่ะ ทำเห็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ จะกินแกงเห็ดอร่อยอร่อย อืม น่ารักค่ะ มาทั้งเห็ดไอ้ เผิ่งหวาน ผมก็เงืดเจ้าของได้เห็ดเผิ่งหวาน อืม อืม อันนี้เป็นหมึกเหรอ นี่ค่ะ ขยับไปเรื่อย ขยับไปเรื่อย บริษัทผมมา แล่นเก็บน้ำเห็ดทุกคน บริษัทผมมา วันนี้เข้าวันที่สามแล้ว เดี๋ยวต้องเออ วันนี้ต้องอาบน้ำสระผมละ นี่ มันต้องไปเก็บผักอีกเนี่ย บักทั่วผลละระยงระยายเยอะเลยค่ะ ต้องเอาไปแบ่งเพื่อน แล้วก็แบบ ฝนก็มากกินเด้ เอาไปซุปนะทุกคนซุปกระแซบเด้มักทั่วเงื่อนคนนะกินสดๆก็อร่อยค่ะเอามาตำก็แซ่บ กินสดนี่สุดยอดเลย ส่วนมากทั้งนี้ก็สินิยมกินสดๆค่ะกินกับแบบว่าไอ้น้ำสลัดนะทุกคนจิ้ม กินกับน้ำสลัดค่ะ งามมากแล้วแบบปีนี้แทบจะ ถือว่าใส่ปุ๋ยอันนั้นหน่อยนะ ใส่ปุ๋ยให้ผักหน่อยนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นดินใหม่เนาะฝนซื้อดินใหม่ที่ฝนร่อนนะทุกคน คือสามารถปลูกผักได้เลยดินอันเนี้ยแต่ว่า ฝนก็เอามาร่อนเนาะร่อนแล้วก็ผสมไอ้เขาเรียกหินเพอร์ไลท์อ่ะ ที่ให้ให้ผสมกับดินมันจะได้ร่วนนะนะทุกคนมันจะได้แบบบอ ถ้าบอผสมหินเพอร์ไลท์ มันจะแน่นเกินไปเวลาเขาหดผักกับบ่งามค่ะดินมันแน่นเขาต้องมาคอยพรวนดินอ่ะแต่พอเราผสมไอ้หินเพอร์ไลท์สีขาวๆอ่ะ ทางเมืองนอกสิมีเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเมืองไทยผสมอะไรมีหรือเปล่านะ เป็นเม็ดอ่าเม็ดขาวๆอ่ะ ดินจะได้ไม่แน่น ผักก็เลยงาม เนี่ยค่ะ แตงผมก็ได้กิน <coughs> แต่ว่าแตงแตงปีนี้ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วแตง สู้ปีที่แล้วไม่ได้นะในความคิดนะ หรือว่าสู้ได้ หรือว่าสู้ได้ เพราะว่าไอ้ มันรู้สึกว่าปีที่แล้วมันได้หลายนะ ยังว่าเนาะแล้วเขาเก็บเรื่อยๆมั้งทุกคนมันก็เลยดูไม่เยอะนะเพราะว่าเราเก็บเรื่อยๆแล้วก็ เดี๋ยวก็ เก็บไปฝากพ่อฝากแม่สลับกันไปเรื่อยๆเนาะมันก็เลยแบบ ปีที่แล้วก็ฝากอยู่นะ เออ เพราะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือปีเนี้ยปีเนี้ยไอ เขาออกให้เขาได้เก็บแบบเรื่อยๆ เขาไม่ได้ออกแบบพึบเดียวนะทุกคน เออ ใช่ใช่อย่างนั้นดีกว่า ถูกต้องได้เยอะเหมือนกัน แต่เขาค่อยๆทยอยออก เหมือนพักไอเหมือนดอก ดอกกระหล่ำสีม่วงนะทุกคน นั่นก็ค่อยๆสลับออกอ่ะ อุ้ย ใช่แล้ว เขาไม่ได้ออกแบบที่เดียว ทั้งที่แบบว่าเฮากับปลูกแบบว่าพร้อมกันนะ บางอย่างก็ปลูกพร้อมกัน แต่เขาเขาแบบค่อยๆออกให้ผลไหม ผลว่า เออ พักผลก็รู้จักความ <laughs> น่ารัก ถ้าออกพร้อมกันก็สิเฮ็ดจังไดกินแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยว เหลือดอกกระหล่ำสีม่วงกับดอกใหญ่อ่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปให้เจสสิก้าค่ะตัวนะ แต่วันเนี้ย ต้องทำเห็ดให้เสร็จก่อน แต่ก็สิเฮ็ดเองนั่นแหละทุกคนไม่ได้เอาไปให้นั่งหรอก เพราะว่าเขาไม่กินนะนะเห็ดอันนี้ แต่ว่าเขานั่งก็เต็มใจอย่างที่บอกนั่งก็เต็มใจเฮ็ดให้ฝนนั่นแหละ แต่ว่าเขาถ้าอันไหนเขาไม่กินเราก็ไม่เอาไปให้เขาช่วยแพ็คกันเนาะ เครื่องเซียวของฝนก็มันก็เซียวอยู่แต่ว่ามันมันดูดน้ำนะทุกคนมันต้องคอยเทน้ำแล้วมันก็เต็มมันนะ เราก็ต้องคอยเทน้ำทิ้งอย่างเงี้ย แต่เครื่องของเขาแบบว่าเซียวอัตโนมัติแบบว่าเป็นเป็นน้ำน้ำก็ได้เป็นลิควิดอะเป็น แบบเซียวน้ำซุปอะไรได้หมดอะเครื่องแบบ แพงอะเครื่องใหญ่ <laughs> ดู น่ารัก อืม เขาสิออกอีกเยอะบ่ฮะ มาออกเยอะๆมันนี้เป็นหมึกเขาจะออกให้เราอีกไหม นี่ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวจะไปนั่งเฮ็ดเฮ็ดก่อน เอา เฮ็ดมาซูมเบิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปอีก เพราะว่าคลิปคลิปตัดเอ้ยคลิปตัดขาเห็ดเนี่ยจะคนดูน้อยค่ะ เอาวันพ่อวันเห็นหน้าเห็นหนวดกัน โอเคนะคะทุกคนยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย